สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับเซลล์ทิปนะคะ วันนี้เซลล์ทิปจะพามาดู MU-X RS ตัวใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ MU-X RS ตัวนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่ แบบรวงผึ้งสีดำเงาที่มาพร้อมกับการตกแต่งออกแบบใหม่ เพื่อเพิ่มความดุความสปอร์ต และมาพร้อมกับโลโก้ RS ที่ตัดเฉดสีด้วยสีเขียว lime green พร้อมทั้งมีกล้อง 360 องศารอบคัน อีกทั้งไฟหน้าแบบใหม่มาพร้อมกับระบบไฟสูงออโต้ เปิดปิดไฟออโต้ซึ่งมีความเฉียบ และในรถรุ่น MU-X RS นี้ออกแบบมาให้มีช่องรับลมด้านข้าง เพื่อช่วยในเรื่องของหลักกลศาสตร์ ซึ่งมาพร้อมกับสปอยตี้สีดำเงา มีคิ้วซุ้มล้อสีดำเงา ที่เพิ่มเติมมาจากรุ่นเดิม ที่มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 20 นิ้ว ลายกงจักรสีดำเงา ตัดด้วยสีเขียว lime green กระจกมองข้างมีสีดำเงา และในส่วนด้านท้าย มาพร้อมกับไฟท้ายดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลย ดูคมเฉี่ยว เป็นไฟฟ้าแบบ LED พร้อมกับมีอักษร MU-X อยู่ทางด้านซ้าย และมีอักษร RS อยู่ทางด้านขวา และด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 4 จุด มีงานคาดเอวเชื่อมแนวไฟท้าย ซ้ายขวาทำให้รถดูกระชับ ดูสปอร์ต ดูทันสมัยยิ่งขึ้น